สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการติดตั้งตัว ipptt platform นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Web Management สำหรับใช้งานร่วมกับตัว Talk Connect นะครับ มาดูขั้นตอนการติดตั้งกันเลยนะครับ ก็เบื้องต้นก็เข้าไปใน Git นะครับ ipptt demo site นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ git clone แล้วก็ตามด้วย ยู อาร์ แอล ของตัว ipptt demo เนาะ จากนั้นก็ ซี ดี ไปที่ตัวโฟลเดอร์ของ ipptt demo site แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ env dot example นะครับ เป็น .env จากนั้นก็แก้ไขค่าของตัว env นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ก๊อปตัวไฟล์มาแล้วก็ใส่วางทับไปเลยนะครับ ไฟล์ .env เสร็จปุ๊บ ก็เราจะทำการ initial ตัว Docker Compose นะครับ ด้วยตามด้วยคำสั่ง Docker Compose ขีด d นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งตัว ipptt นะครับ ตรงในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการติดตั้งในฝั่งของตัว backend นะครับ ก็จะใช้เวลาสักพักนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะมาดู status ของตัว คอนเทนเนอร์ว่าขึ้นครบทุกตัวไหมนะครับ ต่อไปเราก็จะมาติดตั้งตัวเว็บ Front End นะครับ ซึ่งตัวเว็บ Front End เนี่ย เราก็จะใช้ตัวแอปแพลตฟอร์มของ Digital Ocean นะฮะ ซึ่งก็เป็นตัวคอนเทนเนอร์เนาะ เบื้องต้นก็เราจะทำการ pull คอนเทนเนอร์ที่เราทำการสร้างไว้นะครับ ใส่ชื่อแล้วก็ใส่แท็กคอนเทนเนอร์ที่เราต้องการติดตั้ง จากนั้นก็ปรับสเปคก็เป็นแค่ ห้า ดอลต่อเดือนก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ จากนั้นก็กด next นะครับ ก็กด next เพื่อทำการติดตั้ง ใส่ชื่อด้วยก็ได้ จะได้จำได้ว่าคอนเทนเนอร์นี้ชื่อตัวอะไรนะครับ จากนั้นก็กด next แล้วก็ create resource ซึ่งตัว App Platform ก็จะเป็นการรันตัวคอนเทนเนอร์เนาะซึ่งจะค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับ pull image มาแล้วก็เดี๋ยวตัวระบบจะทำการ deploy ให้ ซึ่งก็รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำมาทำการตั้งค่าชื่อโดเมนของตัวเว็บ Front End ของเรานะฮะ ก็เป็น demo tk haocomm com นะครับ แล้วก็ copy ตัว cname เพื่อที่เราจะได้ไปเซตค่า ดี เอ็น เอส ซึ่งเราใช้ Cloudflare ในการ control ตัว ดี เอ็น เอส นะครับ setting cname แล้วก็ใส่ชื่อ จากนั้นก็ copy value ที่ได้จาก Digital Ocean มา จากนั้นก็กด save นะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการกด add domain ซึ่งตัวระบบก็จะทำการ redeploy ใหม่นะครับ ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกลิงก์นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าเว็บ Management ของ ipptt นะครับ ลองล็อกอินเข้าไปดูนะครับ หน้าตาของตัว ipptt platform ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาติดตั้งตัวเว็บ Management เอ็ม คิว ที ที อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็จะใช้ App Platform เหมือนกัน ก็เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเมื่อกี้ ไปเอาตัว Image ที่เราจะติดตั้งของตัว เอ็ม คิว ที ที นะ จากนั้นก็กด next ปรับ Resource ให้เป็น ห้า ดอลต่อเดือนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเพื่อจะได้จำว่า Resource ชื่ออะไรนะ จากนั้นกด Save แล้วก็กำหนดพอร์ตนะครับ จากนั้นก็กด next กด next นะครับ แท็กชื่อของตัวคอนเทนเนอร์นะครับ เราจะได้จำได้ แล้วก็กด save กด next แล้วก็ทำการ create resource ซึ่งก็จะใช้เวลาในการ deploy สักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ setting ตัวโดเมนเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่เมนูโดเมน จากนั้นก็เพิ่มโดเมน เอ็ม คิว ที ที demo ครับ แล้วก็ copy ตัว cname แล้วก็ไปที่ตัว Cloudflare ทำการเพิ่มตัว cname ก็เปลี่ยนค่าตัว value ครับจากนั้นก็กด save แล้วก็ทำการ add domain นะครับ ก็คล้ายๆกับตัวเว็บตัว front end เนาะ พอปรับเปลี่ยนค่า domain ก็จะทำการ redeploy ใหม่อีกรอบนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อ deploy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ของตัว เอ็ม คิว ที ที เนาะก็จะแสดง list ของตัว device ถัดมานะครับ เราก็จะทำการติดตั้งอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ ก็คือเป็นตัว Mumble Client Website นะครับ เราก็จะใช้ตัว App Platform เหมือนกันนะครับ ก็ทำการ pull image ของตัว Mumble Web มานะครับทำคล้ายๆสองเว็บแรกก็คือ setting เปลี่ยนชื่อ แล้วก็ทำการ deploy นะครับ ก็กด next นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อของตัว container กด save นะครับ กด next จากนั้นก็ create resource ขึ้นมา ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะให้ตัวแอป deploy ก็ทำการตั้งชื่อตัวโดเมนนะครับ แล้วก็ copy ตัว cname จากนั้นก็เอาค่าไปใส่ไว้ในตัว Cloudflare เนาะ แล้วก็กด save นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ทำการ add domain ตัว container ก็จะทำการถูก deploy ใหม่นะครับ redeploy ใหม่ ก็จะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เมื่อแอปติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกลิงก์นะครับ ตัว Mumble Web ก็จะแสดงดังรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจัดการสำหรับตัว Front End นะครับ เราก็จะมี สาม เว็บนะครับ ก็คือตัว Mumble Web แล้วก็ตัวจัดการ เอ็ม คิว ที ที แล้วก็หน้าเว็บ Management ของตัว ipptt platform นะครับ